กำมือซ้ายกำมือขวา ชูขึ้นมาเอาวางที่ไหล่ กำมือซ้ายกำมือขวา ชูขึ้นมาเอาวางบนตัก กำมือซ้ายกำมือขวา ชูขึ้นมาเอาวางที่อก สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ค่ะ น่ารักจริงๆ เหมือนที่ครูพูดใช่ไหมคะเด็กนักเรียนอาสวัสดีอาสวัสดีเด็กเป็นภาษาไทยนะคะ เอาเราจะสวัสดีเป็นคำทักทายภาษาอังกฤษ Good morning student. How are you today? I am fine, thank you. Very good. Clap hand. อ่าเดี๋ยวเป็นภาษายาวีนะคะ อ่า Selamat pagi murid-murid. Apa khabar ini murid-murid? Alhamdulillah wal afiyah. Cikgu pun alhamdulillah wal afiyah. Ah, ภาษาอาหรับต่อภาษาอาหรับ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. อ่าเดี๋ยวเรามาเช็คชื่อก่อนนะคะ อ่า อ่าเช็คชื่อนะคะ อ่ามูฮัมหมัดไอยันเจมิงมาไหม อาลิฟแวสานิมาไหม มูฮัมหมัดไรฮานบุราเฮง เด็กชายพัชระแซ่ตัง เด็กชายมูฮัมหมัดซอฮมินวอนิง เด็กชายแวอดิฟแวสลาเม เด็กชายแวอิรฟานแวสามาเอ เด็กชายสุฮารียะโกะวันนี้ไม่สบายนะคะป่วย เด็กชายมูฮัมหมัดแวสลาเม เด็กชายมูฮัมหมัดฮาฟิดฮามะ เด็กชายอ่าเด็กหญิงพิชยานะพิชานันสาธิตอภิบาลวงศ์ เด็กหญิงโมฮันนาพิจิตรกล้าเอี่ยม เด็กหญิงอามาลินสามะเอ เด็กหญิงโนรูไอซาฮารง ไม่มาป่วยเขาบอกครู เด็กหญิงนัจวายาซิน เด็กหญิงนุซามินีแซ่เฉิน เด็กหญิงฟาตินยูซุฟ เด็กหญิงฟาริซามอบากอ เด็กหญิงวิภาวันวิภาวันมณีเนียนขาดนะคะติดขาดมีธุระเด็กหญิงอัสมา มะมิน เด็กหญิงรอบีตุลลอฮ์ เด็กหญิงนูเร มาค่ะโอเค อาแสดงว่าขาดน้อยวันนี้นะคะอ้าว เรามาเริ่มเรียนนะคะ อ่า ตบมือให้เป็นจังหวะ ตบมือให้เป็นจังหวะ ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม โอเคนะคะอ่า อ่าอ่าอ่า ครูวันนี้ครูจะมาสอนวันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับร่างกายฟังค่ะฟังค่ะ ตบมือให้เป็นจังหวะ อ่าวันนี้ครูครูมาจะมาสอนเกี่ยวกับร่างกายของฉันโดยคุณครูเป็นสื่อนะคะสื่อก็คืออะไรก็ได้ที่เป็นสื่อสามารถบอกให้นักเรียนรู้จักครูไอ้รู้จักร่างกายของเราโดยครูเป็นสื่อก็ก็ให้รู้จัก ให้รู้จัก ให้รู้จักครูนะคะไอ้รู้จักสื่อว่าสมมติว่าเป็นร่างกายใช่ไหมสื่อก็คือ หัวเช่นครูว่าหัว ไหล่ อ่ะนั่งให้เรียบร้อยค่ะหัว ไหล่ เข่า อ่ะนิ้วเท้า อ่า อันนี้นะอ่าคอ ตา หู ปาก จมูก อ่าเดี๋ยวคุณครูจะสอนแบบอนุกรมนะคะมา มาทำอะไรลูกมาครับ เล่นอะไรฟังครูสอนเดี๋ยวครูนันวาให้นั่งให้เรียบร้อยค่ะ อ่าคุณครูจะสอนแบบอนุกรมก่อนนะคะ อ่าพัชระพัชระ นั่งอ่าไม่คุยนะคะไม่คุยไม่คุยอ่าฟังครูบอกแล้วใช่ไหมคะอ้าว อยากกินไข่พะโล้ แกงเทโพบะหมี่ กุ้งผัดกะหล่ำปลีกล้วยบวชชีข้าวตังข้าวตุ่ม อยากกินไข่พะโล้ แกงเทโพบะหมี่ กุ้งผัดกะหล่ำปลีกล้วยบวชชีข้าวตังข้าวตุ่ม อ่านี่เป็นวิชา วิธีการเก็บให้หนูหนูอ่าสนใจการเรียนมากขึ้น เพราะว่าถ้าครูไม่ทำกิจกรรมแบบนี้หนูก็จะไม่สนใจ อาแจะพัชระครับ พัชระอินฟานครูทำอะไรอยู่ครับ ตั้งใจหน่อยค่ะ อ่า อ่าอาฟิศครับมุฮันนะครับ อ่า เดี๋ยวครูจะสอนแบบอนุกรม เช่นคุณครูอ่านี่เป็นคณิตศาสตร์ก่อน เช่นคุณครูทำสามสองหนึ่งอ่า ก็ต้องเป็นอะไรต่อสาม
สอง
หนึ่งอ่าห้าสองสามตรงนี้ก็ต้องเป็นห้าสองสามอ่าตอนนี้ครูจะเปลี่ยนเป็นร่างกายนะ อ่า หัวเข่าไหล่อ่าต่อไปก็ต้องเป็นหัวเข่าไหล่อ่าตอนนี้ก็เป็น หู จมูก ปาก ต่อไปก็ต้องเป็น หู ปาก อ่ะต่อไป คอ ตา จมูก ต่อไปก็ต้องเป็น คอ ตา จมูก อ่ะ เอาใหม่ ต่อไป เข่า นิ้วเท้า ไหล่ ต่อไปก็ต้องเป็น เข่า นิ้วเท้า แล้วก็ไหล่ อ่า อ่า ต่อไปเราได้กี่อย่างแล้ว ร่างกายของฉันอะไรแล้วที่เป็นภาษาไทย เป็นภาษาไทยกี่อย่างแล้ว หู ตา จมูก ปาก คอ ไหล่ เข่า นิ้วเท้า อ่ะครูยังไม่บอก ขา แขน มือ นิ้วมือ อ่า นิ้วเท้า อ่า เดี๋ยว อ่า เราจะมาเก็บ เก็บเด็กให้สนุกสนานกันต่อนะคะ อ่า อ่ากรรไกรไถ่ผ้าไหม ไถ่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไถ่ผ้าไหม ไถ่กรรไกร อ้าว กรรไกร ไถ่ผ้าไหม ไถ่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไถ่ผ้าไหม ไถ่กรรไกร อ่า โอเค อ่า ต่อไป อ่า เราจะมา อ่า ร้องเพลง เดี๋ยวก่อนค่ะ walking เดี๋ยวทีหลังให้เราเบื่อก่อนอย่างนี้ อ่า เอลฟาน เอฟาน เอฟาน มา เอฟาน มานัจวาครูสอนอะไรเอ่ย ตั้งใจฟังหน่อย อ่ะ ตอนนี้เริ่มจะมาเรียนของเราแล้วนะคะ ว่าคุณครูจะสอนเกี่ยวกับร่างกายว่าเป็นร้องเพลงเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อ้าว please stand up stand up Please stand up, please. อ่า Please stand up, stand up, please. Please stand up, stand up, please. อ่า อ่า ตอนนี้เราจะร้องเพลงอ่าขยับที่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นบัวอ่า ตรงนี้โชว์ที่ตรงนี้หน่อย อ่า ไม่ต้องเยอะ อ่า อ่า เราจะร้องเพลงเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะ อ่า อ่า ร่างกายของฉันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อ่า Head, shoulder, knee and toe, knee and toe. Head, shoulder, knee and toe, knee and toe. And eye and ear and mouth and nose. Head, shoulder, knee and toe, knee and toe. And head, shoulder, knee and toe, knee and toe. Head, shoulder, knee and toe, knee and toe. And eye and ear and mouth and nose. Head, shoulder, knee and toe, knee and toe. อ่าโอเค อ่า ตอนนี้เพลง อ่า เราเป็นร้องเพลงเป็นภาษาอังกฤษเกี่ยวกับร่างกายของฉันเลยนะ อ่า เป็นภาษาไทย มันจะเป็นบางส่วนนะ มันอาจจะไม่เหมือนกันหมด แต่ว่ามันมีบางส่วน อ่า อ่า ยืนให้ตรงค่ะ เอาแถวยืนให้ตรง ยืนให้ตรงแถวค่ะ อ่า ยืนให้ตรง อ่า เดี๋ยวร้องเพลงอะไรนะคะ อ่า นี่คือหัวนี่คือหน้าผาก นี่คือปาก นี่คือลูกตา ยื่นออกมาเขาเรียกว่าแขน อันแบนแบนเขาเรียกสะโพก เอาไว้โยกแซมบ้าแซมบ้า นี่คือหัวนี่คือหน้าผาก นี่คือปาก นี่คือลูกตา ยื่นออกมาเขาเรียกว่าแขน อันแบนแบนเขาเรียกสะโพก เอาไว้โยกแซมบ้าแซมบ้า อ่า อีก อ่า อ่า เดี๋ยวส่งท้ายโดยการ อ่า เพลง walking ที่เราชอบสามเวอร์ชันนะคะ walking สามเวอร์ชัน ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย แล้วก็ภาษายาวีภาษามายูนะคะ เอาหนึ่งสองสาม walking When touch running and then stop and then stop เราเดินเราเดิน กระโดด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 เราวิ่ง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 เราหยุดเราหยุดอย่าแล Berhenti อ้าวทั้งหมดแถว อ้าวทั้งหมดแถว ทั้งหมดแถว ตรงหรือยังตรงหรือยัง ทั้งหมดแถวตรงอ่ะเราจะจบแล้วนะคะ โดยการ จบ ไม่ต้องพูดเดี๋ยวครูจัดการเองค่ะ อาจะจบนะคะอ่าทุกคนสวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า goodbye ลาก่อน โอเค